Hyundai H1 นะครับวันนี้ติดตัวชุดคานขวางของ Yakima นะครับผมจะเป็นตัว Whisper Bar นะครับของทาง Yakima นะครับ ตัวคานนะครับจะเป็นตัวคานตัดลมนะครับผมของแบรนด์ Yakima ตัวนี้จะมีกุญแจล็อกกันขโมยนะครับ สามารถเปิดปิดได้นะครับ ส่วนปลายคานนะครับ ตัวนี้เราสามารถเปิดฝาได้นะครับ มีรางสไลด์นะครับสำหรับสไลด์น็อตติด awning เพิ่มติดเต็นท์นะครับแร็คจักรยานหรือจะเป็นตัวถาดสัมภาระนะครับ อันนี้เราก็ปิดได้นะครับผมในส่วนของประตูบานสไลด์นะครับตัวนี้ประตูบานสไลด์เราสามารถเปิดปิดได้ตามปกตินะครับ ไม่ติดไม่ชนนะครับผม ในส่วนของขาจับนะครับ ตัวนี้ก็จะมียางรองให้ครบนะครับ ผมเป็นฟิล์มใสนะครับ แล้วก็มียางรองอยู่ด้านในอีกทีนะครับผม โอเค โอเคครับสำหรับ Hyundai H1 นะครับผมติดคานขวางของ Yakima นะครับผมรุ่น Whisper Bar สีดำครับ